สวัสดีครับผมพบกับผมโต้งสแตนเลส Channel อีกครั้งครับผมสวัสดีจุงกะแมวบางปนกรุบกรุบเคลียบาท วันนี้พามาชม สวนมะละกอนิดหนึ่งต้นรายการ มีหลายต้นเลย ลูกกำลังใหญ่ๆเลย ลมแรงครับวันนี้ ฤดูหนาวเข้ามาเต็มที่แล้ว ลมแรงมากเลยครับผม อันนี้จะเป็นอยู่ข้างบ้านเป็นสวน ที่พัก มาชมสินค้าอีกแล้วครับท่านดูวันนี้ สินค้าของเรา อันนี้เป็นไซส์สูงมาตรฐาน แปดสิบ ตัวข้างบนจะเป็นตัว สั้นตัวเตี้ยไว้ วางตู้ซับตู้เบส สูง ยี่สิบ ตัวนี้สูง แปดสิบ กระดาน หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ จัดส่งให้วันนี้ลูกค้าจาก นครสวรรค์ แล้วก็อีกพรมดำตัวหนึ่ง ส่งจังหวัดสกลนคร เหมือนกันครับตัวนี้ตัวตีนขาปรับระดับได้ มีมุมกระแทก ให้ด้วยครับ สีดำดำสนิทตัวนี้จะเป็นสีแดง สินค้าเราผลิตทุกวันทุกช่วงนี้อาจจะ ล่าช้าไปหน่อย เพราะว่างานออเดอร์เยอะมากช่วงนี้ ตัวนี้สูง ยี่สิบ กระดาน หกสิบคูณหกสิบ ตีนขาปรับระดับได้เหมือนกัน ตัวนี้จะหน้ากว้างหน่อยตีนขา ไม้อัดแท้ตาภูเขาเกรด เอ ยี่สิบ มิล เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผม ตัวไซส์สูง แปดสิบ กระดาน หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง ราคาโอน แต่ถ้าปลายทางก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รวมส่ง สำหรับปลายทางหรือ ซี โอ ดี สวยงามครับสีแดง สินค้าของเราก็จะเตรียมส่งวันนี้ ออเดอร์ใหญ่ หลายรุ่น ตัวนี้จะเป็นสูง ยี่สิบ หกสิบคูณหกสิบ เวลาพับมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เป็นไซส์สูง แปดสิบ จำนวน สิบห้า ชุด เตรียมส่งให้วันนี้ สูง แปดสิบ กระดาน หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ตีนขาปรับระดับได้ ผลิตทุกวันครับ ผลิตไม่ทันช่วงนี้ ออเดอร์คิวเยอะ ลูกค้าก็อยากได้แต่ก็เลื่อนไป สองสาม วันก็ ขออภัยนำมาที่นี้ด้วยครับผม ช่วงนี้ก็ผลิตไม่ทันจริงๆ แต่ลูกค้ารายย่อยก็มาทุกวัน วันละ สองสามโต๊ะ วันนี้ส่งสามเจ้า แต่ออเดอร์ประจำส่ง ทำสต็อกไว้ก็ยังไม่มี นี่ครับผม สถานที่ทำงานไว้ปูพรมทั้งที่นอน อยู่ในที่เดียวกัน ตื่นขึ้นมาก็ทำเลย ยังไม่แปรงฟันก็ ทำงานเลยครับผม นี่จะเป็นพรมที่เราใช้ เป็นพรมมือหนึ่งครับ ไม่มีมือสอง มือหนึ่งล้วนๆ พรมอัดเรียบสั่งมาเป็นสิบสิบม้วน สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน ดำสนิท มีทุกรุ่น นี่งานที่เราปูพรมไว้ อันนี้ก็จัดเตรียม จะแพ็กซีล ตัวนี้จะเป็นชุดกระดานหกสิบคูณหกสิบ ตัวนี้จะเป็นหกสิบคูณร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็เป็น สาม ดี ปี เก้าหนึ่ง อุ๊ไม่ใช่ครับผม คนละงานแล้วครับเป็นงานวินเทจ สาม ดี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตัวนี้มีคนมาขอซื้อสามล้านห้าไม่ขายครับผม จะขายสามร้อยยี่สิบบาท ล้อเล่นครับผม นี่จะเป็นกาวที่เราใช้ สถานที่นอน ใช่หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้รกรุงรังเหมือนรังหนู นี่ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผมไม่มีปัญหาอะไรลูกค้า น่ารักกันทุกคนเลยครับผม แต่ช่วงนี้อาจจะ ขัดขัดหน่อยๆเพราะว่างานเยอะ ก็ขออภัยนำมาที่นี้ด้วยครับผม ขอขอกราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ